少年的心像莲花一样，莲花一样，在自己滋润下绽放。
ดอกบัวเป็นสัญลักษณ์ทางพุทธศาสนา
莲花是佛教的象征，有其特殊的意涵。
แฝงด้วยความหมายอันพิเศษ
莲花座上坐着佛陀或菩萨，
ด้านบนของฐานดอกบัว มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ด้านล่างคือผืนน้ำหรือแผ่นดินอุปมาอุปไมยแตกต่างกันออกไป
座下则有水或者土壤，都有它不同的隐喻。
ทุกคนคงเคยได้ยินว่า
最为人所熟知的就是莲生于水中，
แม้ดอกบัวจะเกิดแต่ตมแต่กลับไม่เคยแปดเปื้อนด้วยโคลนตม
出淤泥而不染。这就像佛陀来到人世间，
ดังเช่นพระพุทธองค์ที่จุติมายังโลกมนุษย์เผชิญกับความเสื่อมทั้งห้า
面对着五浊恶世，却能够把污泥化为养分，
แต่สามารถเปลี่ยนโคลนตมให้เป็นสารอาหารคอยหล่อเลี้ยง
转烦恼为菩提。
เปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นโพธิปัญญา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า
一九八九年，慈济教育志业创办了第一所学校
ฉือจี้เริ่มต้นภารกิจการศึกษา
慈济护专。
โดยก่อตั้งวิทยาลัยพยาบาลฉือจี้แห่งแรกขึ้น
它的校歌里有这么一句词，唱着少年的心像莲花一样。
ในเพลงประจำสถาบัน มีท่อนหนึ่งที่ร้องว่า
这是否也寓意着上人对教育和人才的期待呢？
จิตใจเหล่าดารุณบริสุทธิ์ดุจดอกบัว สะท้อนให้เห็นถึงความคาดหวังที่ท่านธรรมจารย์เจิ้งเหยียนมีต่อการศึกษาและทรัพยากรบุคคล
人间菩萨安乐心，应生大慈大悲心，坚守身口意清净，把苦与乐入人群。
ในวันที่ สิบเจ็ดสิงหาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก
一九八六年八月十七号，花莲慈济医院正式启业。
โรงพยาบาลฉือจี้ควาเหลียนได้เปิดทำการท่านธรรมจารย์เริ่มต้นจากความว่างเปล่าตระเวนระดมเงินบริจาคเป็นเวลานานถึงเจ็ด
上人从一无所有的募款、建院奔走，足足花了七年时间，
ปี
挹注的是十方的爱与善念。
จนมีทานน้ำใจหลั่งไหลเข้ามา แม้โรงพยาบาลจะก่อสร้างแล้วเสร็จแต่จะหาบุคลากรทางการแพทย์ที่มากประสบการณ์มาจากที่ไหน
然而医院盖好了，可是有经验的良医良护要到哪里去找？
ใครจะยอมมาสถานที่ทุรกันดารอย่างควาเหลียน
谁又愿意到后山花莲来服务呢？
ท่านธรรมจารย์และทีมส่งเสริมการก่อสร้าง
上人与当初的建院推动小组走访了北部各大医院，
จึงไปเยี่ยมโรงพยาบาลใหญ่ๆทั่วทั้งภาคเหนือเพื่อขอคำปรึกษา
跟难以计数的医护人员恳谈，
และแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการสรรหาบุคลากร
表达了延揽的决心。
แต่คำตอบที่ได้รับส่วนใหญ่คือ
可是得到的答复多半都是：即便我有意愿前往，我的家人也不同意。
ถึงแม้พวกท่านจะยินดี แต่คนในครอบครัวคงไม่ยินยอม เนื่องจากการเดินทางระหว่างไทเปกับคัวเหลียนในสมัยนั้นต้องใช้เวลานานมากกว่าหกถึงเจ็ดชั่วโมง
别忘了当时的台北花莲，光是单趟的车程就要六七个小时。
ท่านธรรมจารย์เข้าใจดีว่า
上人也明白了人才难寻，
ทรัพยากรบุคคลนั้นหาได้ยากหากจะหาบุคลากรที่มากความสามารถให้กับภาคตะวันออกของไต้หวันจึงมีเพียงหนทางเดียวเท่านั้น
如果真的要为花东找到人才，那只有一条路可以走。
我要在这里盖学校，很多人呢都说，还哪有可能？我们第一任的杜院长，他就跟我说：“师父，哎呦，你莫按呢操心啦，你身体无够老好，毋免为这种的吼做袂起来的代志操心啦。”我就是很执着啊，只要有心，就没有做不起的事啊。
ความยึดมั่นดังกล่าว
一念执着，也是一念对众人的信心。
คือความเชื่อมั่นในตัวผู้คนเชื่อในการเสียสละไม่หวังสิ่งตอบแทนของตน
上人信己无私，信人有爱。
และเชื่อในเมตตาจิตของผู้อื่นขอเพียงเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
只要对的事情，方向是对的，哪怕是路途遥远，
ต่อให้หนทางจะยาวไกล
或者过程困难险阻，
ระหว่างทางจะอันตราย
也要迈开大步向前走。
หรือยากลำบากสักแค่ไหน ก็จะต้องก้าวต่อไป
一九八九年，慈济护专创校了，
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า
可是同样困难再次出现，
วิทยาลัยพยาบาลฉือจี้ได้ก่อตั้งขึ้น
那就是老师
แต่ก็ประสบพบเจออุปสรรคอีกประการ
该去哪里找？即便到护专要开学之前，
นั่นคือการเสาะหาอาจารย์ผู้สอน
谁能出任创校的校长，
ถึงขั้นที่ก่อนเปิดทำการเรียนการสอน
都还未可知。
ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปหาอธิการบดีมาจากที่ไหน
第一次听到说杨思标教授要来当校长，没有人会相信。杨思标教授是从国立台湾大学医学院院长退休，也当过台大医院的院长。你来到这边要当一个私立学校护专的校长，那不是被人家笑死了吗？
ไม่ว่าผู้คนจะทักท้วงอย่างไร
不管众声喧哗，上人心中自有定见。
ทว่าความคิดจิตใจของท่านธรรมจารย์กลับยืนหยัดแน่วแน่
因为杨思标院长是在非常早期，还在创办慈济医院的时候就来帮忙了。
เนื่องจากอธิการบดีหยางซือเปียว ได้เริ่มเข้ามาช่วยตั้งแต่สมัยก่อสร้างโรงพยาบาลฉือจี้
他亲眼看着上人为了建院奔走，
เมื่อเห็นท่านธรรมจารย์หอบร่างกายอันบอบบาง
拖着羸弱的身躯也不放弃。
ตรากตรำทำงานเพื่อก่อสร้างโรงพยาบาลอย่างไม่เคยย่อท้อคุณหยางซือเปียวไม่เพียงแค่ศรัทธา
杨院长的心中对上人有敬佩，更有一份不舍。于是当上人提出邀请他来担任慈济护专的创校校长时，
แต่ยังรู้สึกห่วงใยท่านธรรมจารย์ ดังนั้นเมื่อได้รับเชิญให้มารับหน้าที่อธิการบดีวิทยาลัยพยาบาลฉือจี้
他一口答应。
คุณหยางซือเปียวจึงตกปากรับคำทันที
思标仅代表全校的师生致万分的谢意。
บนเส้นทางแห่งการบุกเบิกภารกิจรักษาพยาบาล
在慈济的医疗和教育志业筚路蓝缕之际，
และการศึกษาของฉือจี้
像杨思标院长这样的医者不在少数。
มีบุคลากรทางการแพทย์เฉกเช่นอธิการบดีหยางซือเปียวจำนวนไม่น้อย
他们不计名声，不辞劳苦，
พวกท่านไม่หวังชื่อเสียง
来回奔波。
ไม่หวั่นความเหนื่อยยาก ยอมเดินทางตรากตรำ
他们是后山医疗的先行者，
พวกท่านเป็นผู้บุกเบิกการรักษาพยาบาลในพื้นที่ทุรกันดารและเป็นผู้บุกเบิกที่ขาดไม่ได้ในประวัติศาสตร์ของฉือจี้
更是慈济发展史上功不可没的开创者。
การก่อตั้งวิทยาลัยพยาบาลฉือจี้นอกจากจะเป็นการบ่มเพาะบุคลากรแล้ว
创办慈济护专，除了替花东培育良才，还有一个重要的使命，
ยังมีหน้าที่สำคัญอีกประการ
就是翻转部落年轻人的命运。
นั่นคือการปรับปรุงคุณภาพชีวิตชนพื้นเมืองรุ่นใหม่
那是一九八零年代，
ในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ
许多的女孩从东部的部落被卖到了西部，
เด็กสาวชนพื้นเมืองทางภาคตะวันออกของไต้หวันจำนวนมาก
各路风尘，从此飘零。
มักถูกนำมาขายทางภาคตะวันตกเพื่อค้าประเวณี
上人心想，假若这些女孩都有机会进到护专读书，
ท่านธรรมาจารย์คิดว่า หากพวกเธอมีโอกาสได้เข้าเรียนวิทยาลัยพยาบาล
毕业之后可以在慈济医院服务，
เมื่อจบก็สามารถทำงานในโรงพยาบาลฉือจี้ได้
那么一来为花东培育了好的医护人才，
ไม่เพียงแต่ช่วยบ่มเพาะบุคลากรทางการแพทย์ให้กับภาคตะวันออก
二来则是让少女们
แต่ยังมอบทางเลือกให้กับพวกเธอเหล่านี้
有了多一重选择，人生也许会从此不同。
บางที ชีวิตอาจจะแตกต่างออกไป
但关键就是
ทว่ากุญแจสำคัญก็คือ
他们的读书必须学费全免。
พวกเธอต้องได้รับการยกเว้นค่าใช้จ่ายในการศึกษา
于是慈济护专创设了原住民专班，
ดังนั้นวิทยาลัยพยาบาลฉือจี้
五年完全免学费。
จึงจัดโครงการเรียนฟรี ห้าปีเพื่อชนพื้นเมืองขึ้น คุณจินเสวียเจินเป็นนักศึกษาวิทยาลัยพยาบาลฉือจี้รุ่นแรกซึ่งใฝ่ฝันอยากเป็นพยาบาลมาตั้งแต่ยังเด็กวิทยาลัยพยาบาลฉือจี้
金雪珍是慈济护专五专部第一届的学生，她从小就立志要当护理师。慈济护专让她有机会实现自己的梦想。
ช่วยสานฝันของเธอให้เป็นจริง ระหว่างเรียนสามปีแรก
读书的前三年，爸爸妈妈总是挖东墙补西墙，
พ่อกับแม่มักจะต้องกู้หนี้ยืมสินมาโปะ เพื่อให้คุณจินเสวียเจินได้เรียนต่อ
到处借钱让他得以继续学业。
ทว่าเมื่อถึงปีที่สี่
可是到了第四年，
ครอบครัวจึงไม่สามารถรับภาระได้อีกต่อไป
家里经济真的不许可了，于是他提出了公费申请，
คุณจินเสวียเจินจึงได้ยื่นขอทุนสนับสนุนการศึกษา
不止学杂费全免，
ไม่เพียงสนับสนุนค่าเทอมเต็มจำนวนแต่ยังให้ทุนค่าครองชีพ
还有奖学金可以领。金雪珍在完成了学校的培训之后，在老师辅导下考取了护理师的执照，
หลังจากคุณจินเสวียเจินสำเร็จการศึกษา ด้วยการชี้แนะของอาจารย์ จึงสอบใบประกอบวิชาชีพพยาบาลได้สำเร็จ
并且进入花莲慈济医院服务。
และเริ่มเข้าทำงานในโรงพยาบาลฉือจี้ควาเหลียน
现在的她是花莲门诺医院急诊部的护理长，
ปัจจุบันคุณจินเสวียเจินเป็นหัวหน้าพยาบาลแผนกฉุกเฉิน
依然坚守在护理岗位的第一线，
โรงพยาบาลคริสเตียนเมนโมไนท์
不曾退却。
ท่านยังคงยืนหยัดอยู่แนวหน้าไม่เคยหลีกลี้หนีหาย
照片中，这就是我所生长的环境。可能大家会疑惑，在这样的环境下，要如何安心的去读书？那这一切都要感谢慈济。
ในปี สองพันสิบห้า
慈济护专在二零一五年改制为慈济科技大学。
วิทยาลัยพยาบาลฉือจี้ได้เปลี่ยนเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีฉือจี้
影片中的这个女孩，她的名字叫做吕芳雨，
เด็กสาวในคลิปมีชื่อว่าหลู่ฟางหยู่เธอเป็นชาวชนเผ่าทาโรโกะซึ่งมาจากครอบครัวแม่เลี้ยงเดี่ยวเนื่องจากคุณแม่ป่วยเรื้อรัง
她来自原住民太鲁阁族，是一个单亲家庭长大的孩子。
ฉือจี้จึงดูแลครอบครัวของเธอมาโดยตลอด
母亲久病，所以吕家一直是慈济陪伴的对象。
หลังจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายคุณหลุยฟางอยู่จึงสอบเข้าโครงการสนับสนุนการศึกษาชนพื้นเมืองฟรีห้าปีของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีฉือจี้หลังเรียนจบจึงเข้าทำงานในโรงพยาบาลฉือจี้ชั้นเรียนเพื่อชนพื้นเมืองเป็นการบุกเบิกประการหนึ่งซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเนื่องจากสมัยนั้นยังอาศัยการสอบจากส่วนกลาง
国中毕业之后，方宇就考上了慈科大的原住民专班，五年学费全免。毕业之后就到慈济医院去工作。原住民专班在慈济教育志业上是一个创举，在当时也并不容易，因为那个时候还是联考制度，
ที่เน้นคะแนนแต่ละรายวิชา
重视的是学科考试的成绩，
นักเรียนชนพื้นเมืองต้องนำคะแนนของตนเองไปเปรียบเทียบกับเด็กทั่วไป
原住民孩子的分数要跟一般学生来比拼，
การจะเข้าศึกษาในวิทยาลัยพยาบาลฉือจี้ได้จึงไม่ใช่เรื่องง่าย
想进入慈济护专并不容易。
หลังจากวิทยาลัยพยาบาลก่อตั้งขึ้นจึงพยายามผลักดัน
于是，在护专创校之后，就一直争取要设立原住民专班，
โครงการสนับสนุนการศึกษาชนพื้นเมืองอย่างต่อเนื่อง เพื่อรับนักศึกษาจากหลายช่องทาง
采用多元入学方式。
จนกระทั่งในปี
直到一九九六年，教育部终于认可，
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหกจึงเป็นที่ยอมรับของกระทรวงศึกษาธิการ
让慈济护专的原住民专班
ชั้นเรียนสนับสนุนการศึกษาชนพื้นเมือง
就开始设立了。
วิทยาลัยพยาบาลฉือจี้จึงได้ก่อตั้งขึ้นจนถึงปัจจุบัน
直到现在，这个专班已经培育超过一千五百名学生，
มีผู้สำเร็จการศึกษาจากโครงการนี้ไปแล้วมากกว่า
涵盖了十三个原住民的族群。
หนึ่งพันห้าร้อยคน ครอบคลุมชนพื้นเมืองรวมสิบสาม
到了二零一九年的时候，这个专班更扩大了服务新住民的第二代，
ชนเผ่า จนกระทั่งถึงปีสองพันสิบเก้า โครงการดังกล่าวได้ขยายไปถึงลูกของสะใภ้ต่างชาติสวัสดิการของทุนเหมือนกับทุนของชนพื้นเมืองทุกประการ
所有就学福利完全比照原住民。
帮他们规划，让他们有就读的机会的时候，可以让这些孩子们可以有奖学金来帮助他们，也可以让他们住宿在学校，就可以解决他们的家庭的问题。少了负担以后，让这些孩子们可以专心的求学。更重要的是，当他们毕业以后走进社会，他还可以回馈乡里。所以呢，上人的法都不是治标而已，而是环环相扣。
ในภารกิจการศึกษาของฉือจี้วิทยาลัยพยาบาลคือหลักชัยแรก
护专是慈济教育志业的第一里路，
จากนั้น
医学院则是慈济教育志业的第二个里程碑。
คณะแพทยศาสตร์คือหลักชัยที่สอง ในปีสองพัน
慈济医学院在两千年改制为综合大学。
คณะแพทยศาสตร์ ได้ยกระดับเป็นมหาวิทยาลัยเต็มรูปแบบ
二零二三年，远见杂志最新评比，
จากการจัดอันดับของนิตยสาร Global View เมื่อปีสองพันยี่สิบสาม
慈济大学在全台医科大学中排名第四，
จากมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ทั่วทั้งไต้หวัน
象征着慈济的教育跟医疗志业已经根植花莲，遍地结果。
มหาวิทยาลัยฉือจี้จัดอยู่อันดับที่สี่ แสดงให้เห็นว่า ภารกิจการศึกษา และการรักษาพยาบาลของฉือจี้
上人曾说，每个孩子都像一颗种子，
ได้อย่างรากลึกในฮัวเหลียนและแผ่ขยายไปทั่วทุกพื้นที่
在落土的时候需要一方好的土壤，
ท่านธรรมจารย์เคยกล่าวไว้ว่า
成长过程则需要阳光、
เด็กทุกคนเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ต้องปลูกในดินที่ด
空气和雨露的滋润。
ี ได้รับแสงแดดที่เหมาะสมและน้ำฝนที่เพียงพอ
上人期待教育志业就像这一方沃土，
ท่านธรรมจารย์หวังว่าภารกิจการศึกษาจะเปรียบเสมือนดินอันอุดมสมบูรณ์
期待少年成长如莲，
ช่วยให้เหล่าเยาวชนได้เติบโตดังดอกบัวถึงแม้จะเกิดแต่ตมแต่ไม่เคยแปดเปื้อนมีความรักคอยรินรด
出淤泥而不染，在爱的滋润下散放着悠悠清香。
จนเบ่งบานส่งกลิ่นหอมขจรไกล